จากกรณีที่น้องชมพู่หนูน้อยวัยเพียงสามขวบได้หายออกไปจากบ้านในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม จนสุดท้ายเจอร่างน้องในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม สี่วันหลังจากที่น้องหายตัวไป มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ว่า ทำไมขณะนี้ใช้เวลาในการตามหาคนร้ายตัวจริงมารับโทษถึงล่าช้านานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว ซึ่งหลายฝ่ายก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา จนทำให้เกิดความระแวงและสงสัยกันเอง ระหว่างคนในครอบครัว และแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝั่งแม่น้องชมพู่ เป็นฝ่ายตั้งข้อสงสัย อีกฝั่งเป็นลุงพล เป็นลุงเขยของน้องชมพู่ ซึ่งเป็นผู้ถูกสงสัย จนกลายเป็นผู้น่าสงสาร จากการที่แม่น้องได้เคยไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวี และสัมภาษณ์ผ่านสื่อ แต่ณวันนี้หลายคนกังวลและสงสัยว่า สุดท้ายคดีนี้จะจบอย่างไร เราลองมาฟังบทวิเคราะห์นี้ว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่หลายๆคนคิดจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่า ถ้าหากคนที่อุ้มน้องไปไม่ใช่พ่อแม่ ลุงป้าล่ะครับ แต่เป็นคนนอกรับงานมาที่มีระดับบิ๊กในพื้นที่คอยหนุนหลังสั่งการอยู่ จนคนในหมู่บ้านทุกคน ทั้งพ่อแม่ ลุง ป้า ตายาย และคนอื่นๆ ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงเลยล่ะ ณ เวลานี้เงินคือปัจจัยสำคัญ เพียงแค่มาบอกเบาะแส เป็นพยาน หรือหลักฐานอะไรสักอย่างที่ตำรวจกำลังต้องการเพิ่มสำนวนอยู่ ก็รับเงินหมื่นเงินแสนไปเลย เงียบๆ ไม่ต้องเปิดหน้าแรกก็ได้ ถ้ากลัวตนและครอบครัวจะเดือดร้อน จากพวกที่มีอำนาจสั่งลูกน้องตามเก็บ คดีคนหายในลักษณะนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในแถบภูผานี่ มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ญาติคนหายก็รู้ต้นสายที่ทำบ้าง ไม่รู้บ้าง แต่ก็ต้องเคยเข้าหูมาบ้าง คนที่หายไปนั้นเคยมาเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะหายสาบสูญไป จึงต้องจำใจยอมรับให้เรื่องเงียบ ดีกว่าต้องมีใครในหมู่บ้านหายไปอีก จะสมมติให้เรื่องหนึ่ง เพื่อนบ้านคุณทำสิ่งทุจริตมิจฉาชีพอยู่ และมีเจ้านายเป็นบิ๊กคอยหนุนหลัง เป็นที่รู้จักกันดีว่ากว้างขวางและใหญ่ และวันหนึ่งเกิดมีเรื่องมีปัญหาขึ้น นักข่าวมาสัมภาษณ์คุณ คุณจะพูดยังไง คุณกล้าเปิดปากบอกอะไรอะไรไหม ถ้าพูดไปแล้ว ครอบครัวคุณจะอยู่กันยังไง ยังจะปลอดภัยกันดีไหม ลูกๆ พ่อแม่ พี่น้อง จะต้องมาเดือดร้อน เพราะความกล้าแฉ กล้าชนของคุณแบบน้องหรือไม่ ยังคงนับถือในความกล้าหาญของลุง ที่เคยต่อกรกับคนพวกนี้ และยอมรับกับความอดทน และความฉลาดของแม่ ที่เลือกที่จะไม่พูดถึง แม้เจ็บปวดเพียงใด เพื่อรักษาชีวิตตนและคนที่ยังอยู่ ให้ปลอดภัย ยอมสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะ ยอมสละอวัยวะ เพื่อรักษาชีวิต แต่การยอมสละชีวิต เพื่อรักษาคุณธรรม หาได้ยากยิ่ง ถ้าคุณตัวตนเดียวไม่มีครอบครัว ก็อาจจะทำเพื่อรักษาคุณธรรมได้ เพราะถึงเวลาจริงๆแล้ว ไม่มีใครมาคอยปกป้องช่วยเหลือกันได้ตลอดหรอกนะครับ พวกเขาเพียงขอให้การสูญเสียของน้องในครั้งนี้ เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต และต้องคอยระวังสำเนียกทุกๆคำที่จะพาดพิงไปถึงคนพวกนั้น ที่พวกเขาทำได้คือ ภาวนาให้ผลกรรมที่พวกมันได้ทำกับเด็กสามขวบ ผลกรรมที่พรากลูกหลานพวกเขาไป ได้สนองพวกมันในเร็ววัน เพื่อจะได้ปลดปล่อยตนจากคำครหาประณามอย่างรุนแรงของหลายๆคนที่ตีความกันอย่างตามใจตน จนเข้าใจผิดกันไปใหญ่ พากันหลงทางกันไกลเกินกว่าความจริง ซ้ำยังกลายเป็นไปสนับสนุนช่วยเหลือทางอ้อม ให้พวกกระทำผิดตัวจริงรอดจากอาญาอีก และเพื่อความสงบสุขของชาวบ้านทุกๆคนในละแวกนั้นๆ พวกเขาอยู่ที่สว่างกัน ขณะที่คนร้ายซุ่มดูอยู่ในที่มืด เงินรางวัลก็เปรียบเหมือนไฟฉายที่ช่วยส่องหาพวกคนร้ายตัวจริงที่อุ้มน้องไป เมื่อได้ตัวคนอุ้ม ตัวบงการก็คงไม่ยากแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณเมธี เมธาวี จากเพจ ออยสีและผองเผือกเฟรน มาณที่นี้นะคะ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเสพข่าวอย่างมีสติ และคอมเมนต์กันเบาๆ เบาได้เบากันนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ